โต๊ะสนุกเกอร์มันตั้งที่ไหนก็ได้แต่พอมาตั้งที่ปทุมธานีเนี่ย
ครับ
ผมทราบว่ามันจะพิเศษกว่าที่อื่น
ครับ
ยังไงบ้างฮะพี่
โลกมี Crucible Theatre
ครับ
ที่ลอนดอนที่อังกฤษทำไมเมืองไทยจะเป็น Six Red World Championship ที่เป็น Crucible
อ่า
ของโลกใน Six Red World ไม่ได้ นั่นแหละครับผมคิดว่าตรงนั้นต่างหากที่ทำให้
ครับ
ผมตัดสินใจจะทำเรื่องนี้จะเป็นความ ใหญ่โตมากๆอีกครั้งหนึ่งของวงการฟุตบอล
มันมีอะไรจะใหญ่กว่า แดงเดือดได้อีกไหมฮะ
การท่องเที่ยวที่จะตามมาความมั่นใจในประเทศความมั่นใจในเศรษฐกิจว่าไทยพร้อมแล้วเว้ย
ครับ ครับ
เมืองไทยมันพร้อมไม่มีคนทำไม่เป็นไรทำแล้วครับเริ่มแล้วแล้วมันก็จะเริ่มได้ต่อไป
ลอนนี่โอซูลิแวน
ครับ
นะฮะ ลอนนี่ไม่เคยเล่นหกแดงแล้วก็ไม่เคยเล่นที่เมืองไทยมานานหลายปีแล้ว
ครับ ครับ
พี่เอามาได้ไหมฮะ แล้วมันต้องมีใช้วิธียังไงบ้างถ้าลอนนี่ไม่มาล่ะ
เนี่ย เดี๋ยวรอนนี่ไม่มาเนี่ยลิเกเลิกครับ